เรามาเจาะลึกกันเรื่อง Micron Technology นะคะ บริษัทนี้เอ่อเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรกันแน่คะ
ครับ Micron นี่คือเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมหน่วยความจำเลยนะครับ แล้วก็พวกโซลูชันการจัดเก็บข้อมูลต่างๆ คือกำลังเปลี่ยนวิธีที่โลกเราใช้ข้อมูลเลยก็ว่าได้ ขับเคลื่อนเศรษฐกิจดิจิทัล แล้วก็เอ่อที่สำคัญมาก ๆ คือทำให้เกิดความก้าวหน้าด้าน เอ ไอ แล้วก็พวกแอปพลิเคชันที่แบบต้องใช้การประมวลผลสูง ๆ นะครับ ไม่ว่าจะใน Data Center ใหญ่ ๆ หรืออุปกรณ์ปลายทางอัจฉริยะ หรือแม้แต่อุปกรณ์พกพาที่เราใช้กันอยู่ทุกวัน
อืม ฟังดูเป็นหัวใจสำคัญของเทคโนโลยีสมัยนี้เลยนะคะ แล้วผลิตภัณฑ์หลักๆ ที่ว่านี่มีอะไรบ้างคะ
หลักๆ เลยก็จะเป็นชิปหน่วยความจำครับ คือ DRAM NAND แล้วก็ NOR ขายภายใต้แบรนด์ Micron กับ Crucial นะครับ รูปแบบก็มีหลากหลายมากเลยครับ ตั้งแต่เป็นชิ้นส่วนเปล่าๆ เป็นโมดูลหรือที่เราคุ้นเคยกันก็ เอส เอส ดี หรือบางทีก็รวมหลายชิปในแพ็กเกจเดียวไปเลย ถ้าจะให้เห็นภาพง่ายๆนะครับ DRAM เนี่ยเป็นหน่วยความจำที่เร็วสูง แต่ว่าเอ่อข้อมูลมันจะหายไปถ้าเราปิดไฟ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
NAND อันนี้เป็นแบบ non volatile คือปิดไฟข้อมูลก็ยังอยู่
อืม
อันนี้จะใช้เยอะใน เอส เอส ดี แล้วก็พวกสมาร์ทโฟน แท็บเล็ตอะไรแบบนี้ครับ
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือน DRAM เป็นโต๊ะทำงานชั่วคราวที่เร็วๆ ส่วน NAND เป็นตู้เก็บเอกสารถาวร แล้ว Micron นี่เขาทำรายได้จากส่วนไหนเป็นหลักล่ะคะ
รายได้หลักก็มาจากยอดขาย DRAM กับ NAND นี่แหละครับ ถ้าดูตัวเลขเอ่อเก้าเดือนแรกของปีงบประมาณ สองพันยี่สิบห้า นะครับ รายได้รวมนี้พุ่งขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะเทียบกับปีก่อนหน้า
โห เยอะมาก
ใช่ครับ โดยเฉพาะยอดขาย DRAM นี้โตแรงมาก หกสิบเปอร์เซ็นต์เลย ส่วนใหญ่มาจากราคาขายเฉลี่ยที่มันเพิ่มขึ้นเยอะช่วงแบบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ปลายๆ บวกกับปริมาณขายที่เพิ่มนิดหน่อย ส่วน NAND ก็โตดีครับ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์หลักๆ มาจากปริมาณขายที่เพิ่มขึ้นช่วง สิบเปอร์เซ็นต์ปลายๆ กับราคาที่ขยับขึ้นนิดหน่อย รายได้เขายังแบ่งตามหน่วยธุรกิจด้วยนะครับ หน่วยที่ใหญ่สุดคือ ซี เอ็น บี ยู หรือ Compute and Networking ที่เน้นตลาดเซิร์ฟเวอร์กับเครือข่าย อันนี้ทำรายได้เกินครึ่งของทั้งหมดเลยครับ
โห การเติบโตนี่น่าทึ่งจริง ๆ โดยเฉพาะ DRAM นะคะ แสดงว่าความต้องการฝั่งเซิร์ฟเวอร์กับเครือข่ายนี่สูงมาก ๆ เลย แล้วชิปหน่วยความจำพวกนี้มันสำคัญกับโลกเทคปัจจุบัน โดยเฉพาะกับ เอ ไอ ยังไงบ้างคะ
โอ้สำคัญอย่างยิ่งยวดเลยครับ มันเป็นเหมือนเอ่อเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงเศรษฐกิจดิจิทัลทำให้ เอ ไอ กับแอปพลิเคชันซับซ้อนทั้งหลายเนี่ยทำงานได้จริง ลองนึกถึง เอช บี เอ็ม หรือ High Bandwidth Memory ที่ Micron กำลังผลิตรุ่นใหม่ เอช บี เอ็ม ทรี อี นะครับ ตัวนี้ให้ bandwidth สูงมาก
เอช บี เอ็ม นี่คืออะไรนะคะ
อ๋อ High Bandwidth Memory ครับ เหมือนเรามีท่อส่งข้อมูลที่แบบใหญ่ขึ้นเร็วขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย แถมยังประหยัดพลังงานกว่าด้วย ซึ่งมันตอบโจทย์การฝึกโมเดล เอ ไอ ที่ต้องใช้ข้อมูลมหาศาลโดยตรงเลยครับ หรืออย่างหน่วยความจำ ดี ดี อาร์ ไฟว์ สำหรับเซิร์ฟเวอร์ อันนี้ก็สำคัญมาก ช่วยแก้ปัญหาคอขวดเรื่องแบนด์วิดต์หน่วยความจำต่อ Core ซี พี ยู ซึ่งสำคัญมากในยุค เอ ไอ ที่ต้องการพลังประมวลผลแบบมหาศาลจาก Data Center
ภาพชัดขึ้นเยอะเลยค่ะว่าทำไมหน่วยความจำถึงเป็นเหมือนพระเอกเงียบๆที่อยู่เบื้องหลัง เอ ไอ นะคะ ทีนี้มาดูเรื่องการแข่งขันบ้างดีกว่าค่ะ อุตสาหกรรมนี้การแข่งขันดุเดือดแค่ไหน แล้ว Micron เขาเจอความท้าทายอะไรบ้างคะ
แข่งขันสูงมาก ๆ ครับ อุตสาหกรรม Semiconductor นี่ขึ้นชื่อเรื่องนี้อยู่แล้ว ความท้าทายที่สำคัญที่สุดเลย คือธรรมชาติของอุตสาหกรรมที่เป็นวัฏจักร หรือ Cyclical นะครับ
อ๋อ ที่ราคาขึ้นขึ้นลงลงใช่ไหมคะ
ราคาชิปจะผันผวนมากตามอุปสงค์อุปทานในช่วงนั้นๆ การที่ทั้ง Micron และคู่แข่งต่างก็เร่งเพิ่มกำลังการผลิตกันใหญ่เลย ทั้งสร้างโรงงานใหม่ ปรับปรุงประสิทธิภาพเดิม ถ้าเกิดความต้องการในตลาดมันไม่เพิ่มตามขึ้นมาเนี่ย ก็อาจจะกดดันให้ราคาชิปลงได้เหมือนกันครับ นอกจากนี้ก็ยังมีความท้าทายด้านเทคโนโลยีด้วย อย่างการผลิต เอช บี เอ็ม ที่เราคุยกันมันซับซ้อนมาก หรือการพัฒนาเทคโนโลยีการผลิตยุคถัดไปอย่าง อี ยู วี ซึ่งจำเป็นต่อการสร้างชิปที่เล็กลง ซับซ้อนขึ้นสำหรับ เอ ไอ ยุคหน้า แล้วก็มีความเสี่ยงด้านเอ่อภูมิรัฐศาสตร์ด้วยครับ อย่างข้อจำกัดทางการค้า หรือการต้องพึ่งพาสิทธิประโยชน์จากรัฐบาล เช่น โครงการ Chips Act ในอเมริกา แล้วก็ความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยนด้วยครับ
ค่ะ ข้อมูลแน่นมาก ๆ เลยค่ะ ตรงนี้ขออนุญาตแทรกนิดนึงนะคะ ฝากกดติดตามช่อง The Money Wealth กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดความรู้ดีๆ แบบนี้กันด้วยนะคะ กลับมาที่มุมมองนักลงทุนนะคะ ด้วยความที่อุตสาหกรรมมันเป็นวัฏจักรแบบนี้เอ่อเราควรมองหุ้น Micron Technology เป็นหุ้นวัฏจักรที่เล่นตามรอบ หรือว่าเป็นหุ้นเติบโตระยะยาวจากเทรนด์ เอ ไอ ดีค่ะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ คือปฏิเสธไม่ได้เลยว่า ลักษณะความเป็นวัฏจักรมันชัดเจนมากในอุตสาหกรรมนี้ มาสะท้อนผ่านราคาหุ้น ความสามารถในการทำกำไรที่มันจะแกว่งตัวขึ้นลง แต่ในขณะเดียวกันนะครับ ปัจจัยขับเคลื่อนการเติบโตในระยะยาวเนี่ย มันก็แข็งแกร่งมาก ๆ อย่างที่เราคุยกันไปทั้งเรื่อง เอ ไอ การขยายตัวของ Data Center หรือ Intelligent Edge พวกนี้ล้วนต้องการหน่วยความจำประสิทธิภาพสูงขึ้นเรื่อยๆ การที่ Micron ทุ่มลงทุนมหาศาล ทั้งใน อาร์ แอนด์ ดี ทั้งสร้างโรงงานใหม่ ๆ รวมถึงการที่เขาได้รับเงินสนับสนุนจาก Chips Act เนี่ย ก็เป็นการส่งสัญญาณชัดเจนว่าบริษัทมองไปที่การเติบโตระยะยาวมาก
อือหือ ค่ะ
ๆ ระยะสั้น และศักยภาพการเติบโตระยะยาว มันก็ขึ้นอยู่กับมุมมองและกรอบเวลาการลงทุนของแต่ละคนเลยครับ ว่าจะให้น้ำหนักกับปัจจัยไหนมากกว่ากันครับ
เข้าใจเลยค่ะ คือมีทั้งความผันผวนระยะสั้นตามรอบอุตสาหกรรม แต่ก็มีลมส่งจากเทรนด์ใหญ่ระยะยาวมาก ๆ ด้วย มีประเด็นสุดท้ายที่น่าสนใจให้เราเก็บไปคิดต่อไหมคะ
ครับ สิ่งที่น่าจับตามองอย่างยิ่งเลยก็คือ Micron จะสร้างสมดุลยังไง ระหว่างการรับมือกับความผันผวนของวัฏจักรอุตสาหกรรมในระยะสั้น กับการเดินหน้าลงทุนครั้งใหญ่เพื่อคว้าโอกาสมหาศาลจากเทรนด์ เอ ไอ และเทคโนโลยีอื่น ๆ ในระยะยาว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมองเม็ดเงินลงทุนในโรงงานใหม่ที่มันสูงลิ่วเลยนะครับ และก็มีความไม่แน่นอนทางภูมิรัฐศาสตร์ที่อาจจะส่งผลกระทบได้ตลอดเวลา ทั้งต่อ supply chain การเข้าถึงตลาดทั่วโลก การเดิมพันครั้งใหญ่นี้ของ Micron เนี่ยจะเปลี่ยนโฉมอุตสาหกรรมหน่วยความจำและตำแหน่งของบริษัทในอนาคตไปแค่ไหน อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดจริง ๆ ครับ
ค่ะ เป็นประเด็นที่น่าคิดและน่าติดตามมาก ๆ เลยนะคะ